ภายหลังได้รับข้อมูลมีขบวนการลักลอบนำเข้าฝุ่นแดงมาหลอมเพื่อส่งออกต่างประเทศ ซึ่งฝุ่นแดงเข้าข่ายเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สาม เป็นของเสียเคมีวัตถุตามบัญชี ห้าจุดสอง ของประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม เข้าข่ายเป็นของเสียอันตรายตามอนุสัญญาบาเซล จากข้อมูลพบเชื่อมโยงผู้เกี่ยวข้องหลายจังหวัด นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม จึงได้สั่งการทีมตรวจสอบสุดซอยกระทรวงอุตสาหกรรม ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูล เข้าตรวจสอบบริษัทหัวจงอุตสาหกรรมจำกัด เนื่องจากมีข้อมูลที่ซัดทอดมายังบริษัทดังกล่าว ว่าเป็นโรงงานที่นำเข้าฝุ่นแดงโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการตรวจสอบพบการประกอบกิจการบางส่วนไม่เป็นไปตามเงื่อนไขการอนุญาต ไม่มีเอกสารตรวจความปลอดภัยของระบบไฟฟ้า ระบบกำจัดมลพิษอากาศไม่มีประสิทธิภาพ และพบการลักลอบปล่อยน้ำเสียจากกระบวนการผลิตออกนอกบริเวณโรงงาน โดยไม่ผ่านระบบบำบัด ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายแก่ประชาชนและสิ่งแวดล้อมบริเวณใกล้เคียง จึงได้สั่งการให้บริษัทหยุดประกอบกิจการในส่วนการผลิตหลักทันที และสั่งการปรับปรุงแก้ไขโรงงานให้เป็นไปตามเงื่อนไขการอนุญาต พร้อมดำเนินคดีบริษัทและกรรมการบริษัทด้วย จากข้อเท็จจริงการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลเพื่อหาความเชื่อมโยงของผู้ที่เกี่ยวข้องในการนำเข้าฝุ่นแดงโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งจังหวัดปทุมธานี ชลบุรี ระยอง และสมุทรสาคร ได้สั่งขยายผลและหาความเชื่อมโยงผู้กระทำผิด ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพื่อหยุดขบวนการนำเข้าฝุ่นแดงโดยไม่ได้รับอนุญาต แฝงตัวเป็นผลิตภัณฑ์ส่งขายต่างประเทศ ทิ้งภาระการจัดการมลพิษไว้ในประเทศไทย